สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับสุยอีกครั้งนะคะ สุยมีวิธีการสอนผ่านโปรแกรม Zoom ในคอมพิวเตอร์ โดยแชร์หน้าจอจาก iPad หรือ iPhone ผ่านโปรแกรม Zoom ได้เลย โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอื่นๆนะคะ ไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ หรือช่องทางอื่นๆที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ หลังจากกรอกอีเมลและรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็กด Sign in ได้เลยค่ะ หลังจากลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ New Meeting นะคะ เพื่อเริ่มการประชุม จากนั้นก็ให้รอระบบทำงานสักครู่ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 สำคัญมากๆนะคะ ทุกครั้งที่เรากด New Meeting หรือว่าเริ่มการประชุมเนี่ย มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาเสมอค่ะ ให้เลือกที่ Join with Computer Audio นะคะ จากนั้นให้คลิกที่ Share Screen สัญลักษณ์สีเขียวด้านล่าง เมื่อคลิกเสร็จแล้วจะปรากฏหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ให้เลือกที่ iPhone หรือ iPad แล้วกดคำว่าแชร์ที่มุมขวาล่างค่ะ เมื่อกดแชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีหน้าต่างใหม่ปรากฏขึ้นมาค่ะ ซึ่งมันจะอธิบายวิธีการเอาไว้นะคะ คือขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องตรวจสอบ Wi-Fi ว่าที่เราใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ กับ Wi-Fi ที่เราใช้เชื่อมต่อกับ iPhone หรือ iPad เนี่ยเราใช้ Wi-Fi ชื่อเดียวกันหรือเปล่าค่ะ จากนั้นขอตัดภาพไปยังหน้าจอ iPad นะคะ ให้ใช้นิ้วสไลด์หน้าจอที่มุมขวาบนเพื่อเอาแผงควบคุมลงมานะคะ แล้วดูว่าชื่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกันกับที่ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือไม่นะคะ เมื่อทราบแล้วว่าเป็นชื่อเดียวกัน ขั้นตอนต่อมาให้กดที่การสะท้อนภาพหน้าจอค่ะ แล้วรอให้โหลดสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อขึ้นชื่ออุปกรณ์แล้วนะคะ ก็ให้ตรวจสอบว่ามีชื่อเดียวกันกับที่โปรแกรม Zoom ระบุไว้หรือเปล่าค่ะ แล้วให้เลือกชื่อที่ตรงกันกับที่โปรแกรมระบุไว้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นที่เสร็จขั้นตอนค่ะ เราก็จะเห็นว่าหน้าจอ iPad ของเราเนี่ยปรากฏอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการสะท้อนหน้าจอจาก iPad ไปยังโปรแกรม Zoom ในคอมพิวเตอร์นะคะ ชมกันเลยค่ะ หากเราต้องการแสดงหน้าต่างที่แสดงวิดีโอของเราและของผู้ร่วมประชุมท่านอื่นนะคะ ให้เลือกที่หน้าต่าง Meeting Control โดยหาจากโปรแกรม Zoom ที่อยู่ที่ Taskbar ด้านล่างนะคะ วันนี้นะคะสุยก็ขอแถมเป็นการบันทึกการประชุมของเราไว้เป็นวิดีโอค่ะ โดยขั้นแรกให้เรานำเมาส์ไปชี้ที่แถบ ID สีเขียวสีแดงนะคะ แล้วเลือกเมนู More จากนั้นให้เลือกคำว่า Record ค่ะ เพียงเท่านี้การประชุมของเราก็จะถูกบันทึกไว้แล้วค่ะ เมื่อการประชุมของเราถูกบันทึกจะมีสัญลักษณ์จุดสีแดงกระพริบเล็กๆอยู่บนแถบสีเขียวสีแดงนะคะ การหยุดอัดหน้าจอนะคะ ให้เรานำเมาส์ไปชี้ที่แถบสีเขียวสีแดงอีกครั้ง แล้วไปที่เมนู More จากนั้นเลือก Pause Record เพื่อพักการอัดหน้าจอนะคะ หรือเราจะเลือก Stop Record เพื่อหยุดการอัดหน้าจอไปเลยค่ะ เมื่อเราหยุดอัดหน้าจอแล้วนะคะ เราสามารถประชุมพูดคุยต่อเนื่องได้ตามปกติค่ะ โดยวิดีโอที่เราอัดหน้าจอนะคะ จะปรากฏให้เห็นหลังจากที่เราจบการประชุมแล้วค่ะ เมื่อเราต้องการหยุดแชร์หน้าจอจาก iPad นะคะ ให้เรากดที่คำว่า Stop Share ที่แถบสีเขียวสีแดงนะคะ การออกจากการประชุมให้กดที่คำว่า End Meeting ที่มุมขวาล่าง เมื่อปรากฏหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ให้เลือกที่ End Meeting for All เมื่อทุกคนพูดคุยกันเสร็จแล้ว แต่ถ้าคุณคนเดียวที่ต้องการออกจากการประชุมนี้ ให้เลือกที่ Leave Meeting ค่ะ กรณีนี้สุยออกจากการประชุมไปเลยนะคะ เมื่อออกจากการประชุมเรียบร้อยแล้ว จะพบว่ามีหน้าต่างใหม่เด้งขึ้นมา ที่เขียนว่า Convert Meeting Recording ค่ะ คือมันกำลังแปลงไฟล์ที่เราอัดวิดีโอไว้เมื่อกี้นั่นแหละค่ะ และเมื่อมันทำงานครบ 100% นะคะ มันจะมีหน้าต่างไฟล์เปิดขึ้นมาค่ะ แสดงไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกไว้ค่ะ ลองเปิดดูได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้สุยขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สุยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ